ขนมนางเล็ก แซ่บ ผู้ใดเคยกินแหน่ค่ะ แถวบ้านข้อยเอิ้นขนมนางเล็ก แซ่บแซ่บ วันชิลวันทำงานของข้อย มารอลูกค้า ก็เลยแวะมาทักทายหน่อย สวัสดี พี่น้องจ๋าเด้อ อืม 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 เข้ากันดีดี แมตช์กันดีอยู่ กับกาแฟ เขาเจ้าคือรู้จักเอามาแมตช์บุนี่ แซ่บ รอลูกค้าอยู่ก็สวาปามไปหน่อย เวลานัดกับลูกค้าก็ ค่อยก็จะแบบว่า มานัดหม้องชิล ๆ เนาะ เวลาคุยกันมันจะได้แบบว่ารู้สึกผ่อนคลาย นัดลูกค้า ขายรถ ขายรถนะคะ นัดลูกค้ามาคุยรายละเอียดรถ มาจบรถหนึ่งคันวันนี้ วันนี้จะจบรถเก๋งหนึ่งคัน โอ้ แล้วเราบ่ได้อยากได้ รถ รน รถยนต์ เก๋ง กระบะ หกล้อเนาะ หกล้อดำก็มีเด้อ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ เซลล์หนูดำนะคะ ศูนย์เก้าสามหนึ่งสามสี่สี่เจ็ดห้าห้า โทรมาหรือทักแชทมาก็ได้ คุยกันแบบชิลๆสบายๆ ไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่เครียด ไม่ ไม่ ไม่อะไรวะ มาคุยแบบสบายๆไม่เครียดเหรอ ไม่จบไม่เป็นไร ขอแค่แบบว่าสอบถามกันเข้ามานะคะ สอบถามกันเข้ามาก็ดีใจแล้วแหละ ถึงยังคิดฮอดกันเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ดีใจนะ เอ่อ เพื่อนๆใน เอฟ บี ที่ทักแชทเข้ามาสอบถาม บางรายก็จบ บางรายก็ไม่ได้จบ ก็ ก็ดีใจเด้อ ฝากขอบคุณนำแน่ ฝากขอบคุณทุกคนที่ เอฟ บี เข้ามาส่งทักแชทเข้ามาเนาะ อยากได้รถรุ่นนั้นรุ่นนี้ ก็ขอบคุณมากๆที่คิดถึงกัน ณ ปุ ณ ปัจจุบันก็ยังทำการขายรถอยู่นะคะ ทักเข้ามาก็จะเจอ เอ่อ เจ๊คนสวยอย่างนี้แหละ เออ มันก็มีหลายสีเนาะ อันนี้สีม่วง ค่ะ อันนี้สีม่วง ไปจ้า แวะมาทักทายนิดนึง ลูกค้ามาแล้วก็จะได้ขอตัวนะคะ ฝากหน่อยเด้อ ใครอยากได้รถ เผื่อมีคนรู้จัก เผื่อมีใคร ใครอยากได้รถก็ ทักเข้ามา ให้รายละเอียดได้แบบเต็มที่ ไปก่อนนะ